จาก อี พี ที่แล้วกับโจทย์เพลงช้าหรือฉันคิดไปเอง น้องๆทำผลงานได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทีมต่อไปจะมาร้องเพลงอะไร และมีโชว์แบบไหนมาเซอร์ไพรส์ทุกคน
คิดว่าจะได้พบคิดว่าจะเจอ เจอเขาที่ที่ฉันเข้ากันเหลือเกิน ไม่รู้ว่าควรไปทักหรือฉันไม่ควรเข้าไปเพราะวันนี้ฉันและเธอไม่เหมือนกัน คำว่ารักที่สองเราเคยมีวันนั้น แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเสียใจ แต่วันนี้ที่จากเรามาฉัน ใจ แค่เธอได้พบเจอคนที่ดี ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที แต่กันกับฉันที่ยังคงทนอยู่เมื่อว่ายังมีเธออยู่ฉันก็คงเหมือนเดิมเมื่อที่เธอและฉันวันนี้ ฉันได้ลองตามหา ฉันพยายาม แต่กลับให้ใครสักคนเข้ามา ฉันก็ยังไม่พบ ฉันยังไม่เจอ คนที่เขาที่ฉันได้ถูกเกลียดเหมือนเธอ คำว่ารักที่สองเราเคยมีวันนั้นแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเสียใจ และวันนี้ที่ต่างรู้ฉันและเธอแค่เธอได้พบเจอคนที่ดี ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที แต่ที่ฉันไม่ยังคงทนอยู่เมื่อว่ายังมีเธออยู่ฉันก็จะยังเหมือนเดิมเมื่อ แต่วันไหนที่ฉันนั้นรักต่อไป อยากให้เธอยังดีกับฉันไม่เจอ แต่แต่วันนี้มันยังไม่ถึงวันของฉัน ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที บอกให้ฉันที่ยังคงทนอยู่เพื่อว่ายังมีเธออยู่ฉันต้องการแค่นั้นเองได้สักที อยากจะมีวันที่ได้เริ่มต้นใหม่สักที อยากจะมีวันที่พบเจอความสุขกับเธอสักที ที่ฉันนั้นยังคงทนอยู่เพื่อว่ายังมีเธออยู่ฉันต้องการแค่นั้นเองเพื่อให้เธอกับฉันวันนี้
แต่อันเนี้ยเรียกว่าน่าจะทำได้พอดีเหมือน save ตัวเองด้วยไม่กล้าทำเยอะไปกว่านี้กลัวจะผิดพลาดอะไรด้วยหรือเปล่าแต่ยังพยายามโฟกัสที่ร้องคนที่ร้องดีคือดีเลยนะครับดีประมาณนี้ครับ
คุณร้อนครับ
ก็คือเอ่อกลุ่มเนี้ยก็คือถือว่าร้องแข็งแรงเนาะเพราะว่าดูรู้เลยว่ามีคนที่ร้องเพลงเป็น แต่จะมีเต้น perform ผิดจังหวะบ้างอะไรบ้าง ซึ่งก็แล้ว perform ก็จริงๆเป็น performance ที่ที่ซ้อมมาจริงๆดูแล้วกลมกลืนก็ดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับโชว์นี้ของน้องๆ การร้องเนี่ยถือว่าถูกใจคณะกรรมการ ส่วนการแสดงก็ได้รับคอมเมนต์เพื่อไปปรับปรุง เอาเป็นว่ามาส่งกำลังใจให้น้องๆทีมนี้ด้วยนะครับ และ อี พี หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับโชว์ของน้องๆทีมต่อไป จะมีเซอร์ไพรส์แบบไหนต้องติดตามกับ IdolStar